จบแล้วแต่ว่าไรอันเห็นว่าแม่แม่พี่ๆช่วยกันร้องเลยอยากจะให้ร้องอีกสักท่อนหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ
รู้สึกว่ามันนานกว่าปกติ
ยังจะใช่ด้วยนะ ขอบคุณที่ช่วยกัน
ครับ
ได้ครับ
ครับ อะไรนะ ลูกและเมียคือ อ๋อสี่คนเลยเหรอแม่ เขาถามพี่ใหญ่ว่ามีเมียสี่คนหรือเปล่า
ผมว่า
ครับขอบคุณครับ
เมียผมเพิ่งตายไปเมื่อ ถูกงูเห่าฉกตาครับ
ตกตาเหรอฮะ
ครับไปเก็บพริกอยู่
ไปเก็บพริกยังไงฮะ
พอดีพริกร่วงไง คลานเข้าไปใต้ต้นงูเห่าฉกตาตาย
โอ้โห ไม่น่าละใส่แว่น
เอ๊ะมันอยู่
เดี๋ยวกลับไปอดชื่นแล้วแหละวาเลนไทน์
แต่ผมชอบทรงผม
หัวแตก
ฮะ
หัวแตก
ไม่เป็นไร
ครับ
เนี่ย ไม่เป็นไร เนี่ยตั้งแต่ไรอันทำผมตรงเนี้ยผมชอบมากเลยเหมือนเกาหลีอะดูไงก็เกาหลีอะ
รอไหม
ไอ้พี่จะไปทำแบบนี้บ้าง ก็กลัวจะไม่ไหว
มีคนขอเพลงพี่ใหญ่มาครับ
เพลงอะไรครับ
ขอเพลงค่ะ สงสารเมียจากพี่โจ้
โอ้ย ไม่ต้องไปสงสารมันหรอก
ทำไมครับ
ปล่อยให้มันทำไอ้บะหมี่เกี๊ยวอะไรไป ทำอะไรวะ
ไอ้หนุ่มจีบ
เดี๋ยวว่า
เมียใครเนี่ย
เมียพี่
อ๋อ
แต่เขาทำหลายอย่างไง
อ๋อขอบคุณครับคุณหล่อ
เหมือนน้องชายเลยอ่ะ
เหมือนน้องชายเหมือนตัวเองในกระจก
ก็
ทำไมที่นี่บินต่ำจัง ขอบคุณครับ
เครื่องบินอยู่แถวนี้
อ๋อ
อันนี้
ขอบคุณครับแม่โอ้พวงมาลัย หอม มาลัย พี่ชายรับมาจากเจ้า แม่หนูจับยัง รับมาจากสาวแม่จับที
เดี๋ยวแม่กำลังปรับกล้องอยู่
เล่นตัวซะด้วย เออจับอะไรพี่
แม่กำลัง
เออเขาใส่รหัสอยู่
ทำความ ใช่ใช่
เขารอภาพอยู่ แม่เข้ากล้องแม่ใน YouTube แม่ YouTube แม่ เข้าไปเจอเลยอ่านแม่ YouTube อะ นั่นแหละเอาแม่ มา หอม มาลัยพี่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาว เล่นเอาหัวใจชายวัน แม่ โอ้ย
โอ้
ฝากบูชาให้มึงด้วยครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สส
สวัสดีครับขอบคุณมากครับเลือกเบอร์2ด้วย
ครับผม
จะบ้าเหรอ ขอบคุณครับ